พูดเรื่องเกี่ยวกับพี่หนุ่มกรรชัย นะเพราะว่าวันนี้ในเรื่องของ ของโหนกระแส บอกตรงๆนะก็มันก็เป็นเรื่องราวที่ ก็ต้องรอให้ทาง กรมราชทัณฑ์เนี่ยเขาออกมาพูดเนาะ โคบี้ชื่อน้องหมาเพศเมียค่ะส่วนอัตชัยคือนามสกุลที่บ้านค่ะเอาเหรอ คืออะไรวะงงมากเลย คือกำลังบอกว่า ไอ้โคบี้เนี่ยคือชื่อน้องหมาเพศเมีย ส่วนอัตชัย คือนามสกุล ก็เลยให้โคบี้เนี่ย นามสกุลอัตชัย ไปด้วยอย่างนี้เหรอ อ๋อรออยู่ใช่ไหมขอโทษทีค่ะชีวิตของเราใช้ซะวันนี้หนูมีเรื่องมาบอกค่ะเรื่องอะไรจ๊ะแม่น้องกฐินบัดดี น้องหมาตาบอดที่หนูเอามาเมื่อวาน อ๋อโอเคกูเข้าใจละ นะ คือจะให้แมวใช้นามสกุลเดียวกับเรา นะช่วยอธิบายเรื่องราวเรื่องดาวเทียมวันนั้นอีก อีกครั้งได้ไหมพี่ นะ สอบถามพี่ๆเก่งภาษาอังกฤษค่ะ จะถามว่า ขอเก็บเงินก่อนรับบริการใช้ภาษาอังกฤษยังไงคะ อ้าวใครเก่งภาษาอังกฤษนะจะขอเก็บเงินก่อนรับบริการต้องพิมพ์ว่าอะไร นะ พี่ไก่ที่ช่วยหมาจรจัดเขารับเคสไปรักษาแล้วอ๋อโอเค นะ เดี๋ยวถึงสามร้อยเดี๋ยวจะเล่าเรื่องพี่หนุ่มกรรชัยเพราะวันนี้เรื่องในโหนกระแสมันก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอกมันก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการที่ มีการทะเลาะวิวาทแล้วก็มีการทำร้ายกันอะไรกันเท่านั้นเองนะ นะครับแต่เรื่องพี่หนุ่มกรรชัยตอนนี้เนี่ย ที่ไอ้บางแจ็คเนี่ยนะมึงพูดเอาไว้เนี่ยนะกูจะบอกให้นะ กูได้รับความจริงทั้งหมดแล้วนะ ข้อมูลกูมาครบแล้วนะพี่โอเปิลสวัสดี นะ นะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเรื่องพี่หนุ่มกรรชัย นะเรื่องพี่หนุ่มตอนนี้แรงมากนะ นะไลฟ์นานที่ยังเพิ่งไลฟ์เองค่ะเพิ่งเนี่ยพอพี่เดียขึ้นไลฟ์หนูว่ามาคนที่สี่ในชีวิตพี่เดียค่ะ นะ เป็นคนที่สี่ในชีวิตพี่เดีย นะ พี่ตุ๊กสวัสดีค่ะนะแปลว่าไลฟ์ไม่นาน นะหนูเข้ามาในชีวิตพี่เป็นคนที่สี่อ่ะ นะพี่หนูดีสวัสดีค่ะนะ เดี๋ยวรอสักสามร้อยคนก่อนนะเดี๋ยวจะเมาให้ฟัง นะ กดเข้ามาดูตลอดเลย ไม่เห็นไลฟ์ปกติจะไลฟ์หลังจบโหนกระแสแต่วันนี้คือแบตเตอรี่มันเหลือน้อยก็เลยแบบเออมาช้าหน่อยพี่จ้าโอ๋สวัสดีจ้าอาจารย์โตสวัสดีจ้าอาจารย์โตพี่โมนาสวัสดี ได้ยินไหมพูดอยู่ แต่ไม่เชื่ออ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาพูดความจริงทั้งหมดเลยเกี่ยวกับเรื่องราว ไอ้ที่ไอ้บังแจ็คมันพูดถึงพี่หนุ่มนะแล้วบังแจ็คนะพี่หนุ่มฝากมาบอกนะเดี๋ยวเขาจะแฉมึงบ้างแล้วนะ นะเขาจะแฉมึงแล้วนะกูจะบอกให้นะ <laughs> นะข่าวพี่หนุ่มนะพลาดไปสองวันตกข่าวเยอะเลยพี่พลอยสวัสดีจ้าติดตามครีเอเตอร์แล้วแน่ใจนะเจ๊ มึงติดตามกูเนี่ยมึงแน่ใจนะมึงเข้ามาแล้วมึงออกยากมากเลยนะกูจะบอกก่อนนะพี่ตุ๊กสวัสดีจ้าพี่ดอสวัสดีค่ะพี่นิวสวัสดีค่ะกินซาลาเปาไหมมาสิส่งมาสิ นั่งเขียน อะไรนั่ง อะไรจนเจ็บมือ พี่ลีสวัสดีครับว่าแล้วทำไมไลฟ์เย็นจังแบตเตอรี่มันหมดไง Peace Pay File thank you นี่ไงนี่ไงพี่ ดี เค เอ็น วาย เนี่ยเนี่ยโบมพิมพ์แบบว่า please pay file thank you นะ ไม่หน่อยครับขำมาก นะพี่ปุกปุยบอกว่า please collect the money before อะไรวะ retinting อะไรวะ service อะไรสักอย่างวะกูก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะ เป็นคนเท่าไหร่ไม่สำคัญแต่ขอเป็นคนสุดท้ายก็พออืมจ้าแม่คุณ แม่คุณทุนหัวนะพี่ป้ายสวยสวัสดีครับพี่นีน่าสวัสดีจ้า ต่อมเผือกกันทำงานนะจ๊ะ ขอบพระคุณค่ะมัวแต่ไปดูคุณกันที่สอนอมินบุรีพี่นางนาง นะ นะ นะแคนไอ อะไรวะ อะไรวะกูอ่านไม่รู้เรื่องเลยวะ หาไม่เจอพี่ชมพู่พี่ไม่เชื่อบังหรอกนะอ่ะพร้อมยัง สองร้อยเก้าสิบห้าคนแล้วอ่ะอ่ะเรื่องราวเรื่องนี้นะ ผมบอกเลยสามร้อยกว่าคนนะขอบคุณครับที่เคาะหน้าจอและแชร์ไลค์และส่งหัวใจส้มให้มันดันฟีด เรื่องพี่หนุ่มกรรชัยฟังให้ดีไอ้แจ็คนะไอ้บังแจ็คมึงฟังกูด้วย ไอ้ที่บอกอายุสามสิบกว่าไม่ใช่ไอ้บังแจ็คนะเขาอายุห้าสิบ ผู้หญิงคนนี้อายุห้าสิบและเรื่องเนี้ย นะคุณเมย์เนี่ยภรรยาพี่หนุ่มเขาก็รู้ นะผู้หญิงคนนี้อายุห้าสิบ ผู้หญิงคนนี้ฟังให้ดีนะ เป็น consult ของพี่หนุ่ม ผู้หญิงคนนี้ทำงานร่วมกับพี่หนุ่มเพราะเขาเป็นคนขายโฆษณาให้พี่หนุ่ม ซึ่งเวลาที่เขาสามารถนำโฆษณามาในรายการได้เขาจะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางรายการจะได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเขาเป็น consult กันระหว่างพี่หนุ่มกรรชัยกับผู้หญิงคนนี้ เขาอายุห้าสิบนายบางแจ็คควายไม่ได้สามสิบกว่าเขาห้าสิบ แล้วที่บอกซื้อรถพอร์ชเนี่ยกูจะบอกให้ พี่หนุ่มอ่ะสั่งรถพอร์ชมาหนึ่งคัน จากไอ้ศูนย์นี่แหละนะพี่เทวเลยบาบดี จากที่ศูนย์นี่แหละ นะแล้วพอดีว่าพอมาถึงสเปคมันไม่ดีเขาไม่เขาไม่ชอบ เขาก็เลยขายโทษทีเขาก็เลยขายใบจองให้กับผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงคนนี้ก็เลยไปจ่ายส่วนต่าง มึงฟังดีๆนะ มึงอะไม่รู้เรื่อง อยากได้แสงปั้นข่าว แต่ถ้ามึงอยากได้เอกสารจากกูนะมึงทักกูมาเลยกูมีเอกสารใบจงใบจองใบทุกอย่าง นะเจมิ้นสวัสดี ฟังไปด้วยเขาอยู่ห้าสิบจ้า ไม่ได้สามสิบกว่าจ้า นะ เดี๋ยวเขาจะเอามึงกลับแล้วนะ แล้วสำนักข่าวที่เขาไม่เล่นข่าวนี้มึงไม่ต้องไปด่าเขานะเพราะเขารู้อยู่แล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง มึงอย่าเต้าข่าวให้มาก มั่วทุกเรื่องเรื่องเดียวที่ไม่เคยมั่วคือเรื่องชั่ว กูบอกมึงแค่นี้ กูรำคาญมึงเหมือนกัน นะ ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวแม่งเอามาใส่ความเขามึงหาวิธีกลับเมืองไทยให้ได้ก่อนนะชีวิตมึงอ่ะกูบอกให้ จริงๆ โคตรมั่ว กูเนี่ยมึงอยากได้มึงบอกกูเลยนะกูมีเลยเอกสารมึงจะเอาไหมล่ะ แม่งทำเขาเสียหายที่เขามีลูกมีเต้านะมึง ตัวพี่หนุ่มเองกูบอกเลยเขาไม่ได้ซีเรียสเรื่องมึงนะ แต่เขาซีเรียส เรื่องถ้า <coughs> ถ้าเกิดเรื่องเนี้ย คนไปพูดเยอะๆเมาเยอะๆเนี่ย แล้วลูกเขาจะคิดยังไงลูกเขาโตแล้วนะเว้ย แม่งบางเรื่องอ่ะกูบอกเลยนะมึงอย่าเยอะมาก นะ มึงทำเขาเสียหายเฮียเขามีลูกมีเต้าลูกเขาโตแล้วนะแล้วพอพอร์ชคันนี้มาเนี่ยมันไม่ตรงสเปคเขาเขาก็เลยขายใบจองเนี่ยให้กับ partner คนที่เขาเป็นคนอ่าคนนำโฆษณาเหมือนผมเนี้ยผมมีอ่ารู้จักกับคนที่ เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ผมก็เอาผลิตภัณฑ์เนี้ยไปไปที่รายการโหนกระแส แล้วผมก็รับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สมมติว่าค่าโฆษณาสองล้านผมก็ได้หกแสนไง ส่วนอีกหนึ่งล้านสี่ก็เข้าโหนกระแสเข้าดีวันดีคืนไง <coughs> แล้วพอพี่หนุ่มเขา เห็นสเปคของพอร์ชคันนี้แล้วเขาไม่ชอบ เขาก็แค่ขายใบจอง ให้กับผู้หญิงคนนี้แล้วผู้หญิงคนนี้ก็เอาใบจองเนี้ยไปรับรถแล้วจ่ายตังค์เพิ่มแค่นั้นเอง มันก็เอาไปเล่าว่าพี่หนุ่มซื้อรถให้ผู้หญิงผู้หญิง มันตลกไง เข้าใจป่ะเอาง่ายๆเลยพี่ พี่อีทสวัสดีครับพี่ใหม่สวัสดี พี่คิดเล่นๆนะ สมมุติเดียเนี่ยนะ ซื้อรถมาคันหนึ่ง ผมไปจองมา ห้าพัน บาทอ่าเอาเป็น อีซูซุวะน่ะรถกระบะ อีซูซุ ห้าพัน บาท นะแล้วพอดีว่าอ่าอีเจ๊หนูดีเนี่ย นะ มันอยากได้รถอีซูซุแต่พอดีว่าผมอ่ะ ดันทะลึ่งช็อตเงิน ผมก็เลยเอาไอ้ ไอ้ใบจองเนี้ยให้เจ๊หนูดีและเจ๊หนูดีมึงก็เอาตังค์มาให้กูห้าพัน แล้วมึงก็เอาใบจองของกูเนี่ย ไป รับรถ เท่านั้นเอง เออบอกแม่งหุบปากไอ้เหี้ย ทำลายชีวิตเขาบ้าเปล่าวะไอ้ห่า ไม่เลิก คือจริงๆมันไม่ใช่เรื่องอะไรเลยนะแต่ไอ้ห่าเนี่ยแม่งพูดทำลายทำลายเขาอะ พี่เปิ้ลสวัสดีครับนะ เนี่ยเดี๋ยวมันเห็นคลิปในบ้านแดงแน่ๆมันเห็นคลิปผมพูดอย่างนี้แน่ๆแล้วมันจะอ๋อแต่ถ้ามึงอยากได้เอกสารมึงบอกกูนี่เดี๋ยวกูจะส่งให้ดูไอ้ห่า เออมันแม่งเป็นคนที่ไม่น่าเชื่อ คือเราแม่งกันนะผมไม่เคยฟังมาเลยนะ กูไม่มีเวลาไปนั่งฟังมิจฉาชีพนะ แต่ละอย่างตอนคดีแตงโมเนี่ยนะมึงจะตบซับเขาอย่างเดียวเลยกูจะบอกให้กูไม่อยากจะพูดเองแหละไอ้ห่า มึงโทรไปหาพี่หนุ่มเขาอ่ะมึงไม่เรียกอะไรเขาอ่ะ มึงอยากให้กูบอกป่ะล่ะ มึงอย่าคิดว่าพวกกูไม่รู้นะกูอยู่กันมาแต่วันแรกในคดีแตงโมเนี่ย มีหมดทุกอย่างอะมึงอะ มีอย่างเดียวที่มึงไม่มีคือเรื่องจริงเหี้ย ตลก มันใช้ไม่ได้ฮะมึงต้องคิดก่อนว่าเขามีลูกมีเต้า เรื่องนี้คุณเมย์เขาก็รู้ อย่าเข้าเมืองไทยรับรองเข้าแล้วโอ้โหเข้าแล้วไม่ได้ออกแล้วจ้ากฐินเพียบจ้า ยังเลยจ้าเดี๋ยวเพิ่งขึ้นมาเพิ่งไลฟ์จ้า พี่จุกเหลียงบอกว่าทำมากี่ครั้งแล้วลวงโลกมึงหลายครั้งแล้วเดี๋ยวเขาจะเปิดมึงมั่งอ่ะเดี๋ยวมึงจะหนาว ไม่ใช่ว่ามึงแหมกูมีหมอธวัชชัยมา เอานู่นนี่ที่อเมริกากูแล้วมึงจะไม่ใช่นะ กูว่าคนละคนกับหมอธวัชชัยเหมือนกันนะกูไม่เกี่ยวนะ พี่หมอกูเคารพยังไงกูเคารพแบบนั้นนะแต่กับมึงนี่กูไม่เคยสนใจอยู่แล้วนะจะบอกให้ มันมันไม่ดีอ่ะมันไปทำลายเขาอย่างนี้ฮะกูนี่แม่งเห็นแล้วแบบตลก อย่าทำลายกันเข้าใจป่ะ ลงเถอะลงเถอะคืออะไรวะเจ๊ หมายถึงอารมณ์เหรออารมณ์คือลงใช่ไหม ถามนั้นก่อนหมายถึงว่าให้อารมณ์อารมณ์ตอนนี้ให้มันลงใช่ไหม ผมจะอารมณ์ดีได้ต่อเมื่อผู้หญิงที่ชื่อมิ้นเนี่ยเขาโยนกล่องให้ผม เพราะว่ากล่องที่คุณโยนมาเนี่ยมันจะทำความสุขให้กับคนแปดร้อยกว่าคน นะเนี่ย เอามาเปย์ผู้ชายได้ไงไอติมยี่สิบอัน อย่างขึ้นไลฟ์กับแปะซะว่าพี่หนุ่มเรื่องแตงโม คือเขามีสิทธิ์ที่จะทำหรือไม่ทำเดี๋ยวบอกเลย นะเปลี่ยนชื่อแป๊บ <laughs> เปลี่ยนชื่อเลยเหรอ นะ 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 นี่ดอกบัวเข้ามาพี่กิติพรสวัสดีครับฉะนั้นคือผม นำเรื่องที่เป็นเรื่องจริงมาบอกทุกคนแล้วแล้วกันนะผมสบายใจแล้วคือจริงๆแล้วเนี่ย ผมไม่ได้มาออกตัวให้พี่หนุ่มนะแต่ผมแค่รู้สึกว่าอันไหนที่มันเป็นเรื่องจริง ควรจะเสพเรื่องจริงไม่ต้องไปฟังคนนั้นคนนี้ว่าคืออะไรนี่คือเรื่องจริงๆซึ่งเอกสารมี ทั้งหมดเห็นหมดแล้ว นะเป็นห่วงช่อง โยนเหรียญให้บ้างแต่โยนไม่เป็นจริงเหรอ อายุแล้วล่ะ อันนี้เกี่ยวกับอายุ นะ ถ้าโยนเหรียญไม่เป็นเนี่ยกูว่าอายุแล้วล่ะนะ อ่า หกสิบห้า หกสิบห้าใช่ไหม กราบขอบพระคุณเจมินสำหรับกล่องเขายังไม่ให้เลยเจ แหมอันนี้ก็กราบก่อน เคาะได้ถึงแปดหมื่นหรือเปล่าล่ะหนูถึงจะให้กล่อง แปดหมื่นเลยเหรอ มึงคิดว่าคนแปดร้อยกว่าคนเนี่ยเขาจะเคาะไปถึงแปดหมื่นจริงๆใช่ ห้าร้อยเหรียญนะอีเจมาห้าร้อยเหรียญพวกเราแปดร้อยเจ็ดสิบห้าคนทำให้เจมินมันรู้ว่าแปดหมื่นแม่งแค่หน้าปากซอย นะ หน้าปากซอยเจมินกูบอกให้ เชี่ยอีกตั้งห้าหมื่นกว่า <laughs> อีกตั้งห้าหมื่นกว่า มันจะได้เหรอวะ <laughs> เดี๋ยวนี้ต่อรองนะอีเจ เดี๋ยวนี้มีต่อรองนะ สมัยก่อนไม่เคยต่อรองอะไรกูเลยนะอีเจนะเดี๋ยวนี้ต่อรองนะ นะจริงๆมันไม่ใช่เป็นหมวยหน้าใส นะ จริงๆมันคือมาไลท์ดีนี่เอง อ๋อก็เห็นคนเยอะใช่ไหม ได้ได้เดี๋ยวจัดให้ นะแล้วพอจัดเสร็จนะเจมิ้นโยนมาห้าร้อยพอเปิดไปกล่องเปล่าอีเจมิ้นแม่งโดนด่าอีก <laughs> เปิดไปเจอกล่องเปล่าเจมิ้นโดนด่าอีก นะ พี่เดียเสกของเข้าเจเลยเสกของเลยเหรอ ผมไม่ได้จะเป็นศิลปินดังคนนั้นนะที่ทำของอะ แต่อย่าพูดถึงเขานะมึงอย่าห้ามพิมพ์ชื่อเขานะมึง นะอ้าวอาจารย์โตโยนมาร้อยเหรียญ หนึ่งร้อยเหรียญกับเจ็ดร้อยกว่าคนกูคนนึงแหละที่กูจะไม่กดกล่อง เพราะกูมั่นใจเลย นะว่ากูคงไม่ได้อะไรแน่นอน นะพิกัดแฟชั่นมาละนะมาละร้อยเหรียญก่อน เขาเรียกเป็นออเดิร์ฟเหมือนโต๊ะจีนอ่ะมึงอย่าเพิ่งกินกระเพาะปลายางยางออเดิร์ฟก่อน มึงต้องกินออเดิร์ฟก่อน สามสี่อย่าง ออเดิร์ฟมาก็จะเป็นพวกอะไร ขนมจีบ หมูแผ่น นะ แล้วอะไรอีกวะ ขนมจีบหมูแผ่นแล้วอะไรอีกวะ สับปะรด ถั่ว ใช่ไหม ใช่ไหม ถูกต้องป่ะ น่าจะถูกต้องนะ อ่ะไข่เยี่ยวม้านี่คือออเดิร์ฟ นั่นคือหนึ่งร้อยเหรียญของเรา หนึ่งร้อยเหรียญที่อาจารย์โตโยนมาให้ กูมั่นใจว่า <coughs> อาจารย์โตเนี่ย น่าจะ เก็บ มาอยู่สักพักใหญ่ นะพี่โรตีบอกเม็ดแตง มีเหรอวะ โต๊ะจีนมีเม็ดแตงด้วยเหรอวะ มีจริงๆเหรอเม็ดแตง จิ้มปากพี่เดียหัวใจขึ้นรัวๆจิ้มที่ปาก ใช้คำว่าตบดีกว่านะตบที่ปาก เติมเงิน เมื่อไหร่เลยครับอ๋อเข้าไปเติมเลยเหรอ มีใช่ไหมยำสามกรอบอืมข้าวเกรียบเออนะออเดิร์ฟนะนี่คือออเดิร์ฟ หลายๆคนบอกว่ากูต้องมานั่งเคาะหน้าจอให้มันท้อออกไปสองร้อยกว่าคนละ เริ่มท้อ นะจอ มีข้าวเกรียบ ข้าวเกรียบเคยเห็นแต่ไอ้เม็ดแตงไม่ค่อยไม่เคยเห็นว่ะไม่เคยเห็นเม็ดแตงว่ะ หิวเลย แค่พูดคำว่าออเดิร์ฟเนี่ยอีเจหิวเลยเหรอ มันเป็นขนาดนั้นเลยเหรอวะมันหิวขนาดนั้นเลยเหรอวะ แค่พูดว่าออเดิร์ฟเนี่ยนะ มันทำให้กระเพาะมันกระตุ้นขนาดนั้นเลยเหรอไส้กรอกเออไส้กรอกเคยเห็น คือโต๊ะจีนนี่นะผมบอกไว้นะ ถ้าต่ำแบบพันหนึ่งนะเอ้ยต่ำแบบประมาณสัก ต่ำมาสองพันเนี่ย มึงจำไว้เลยนะ จะไม่มีอะไรที่มึงสามารถที่จะบริโภคได้เลยนะ เคยไปงานแต่งงานแต่ไม่ได้ว่านะอันนี้ไม่ได้ว่านะก็คือพูดให้ฟังเฉยๆเมาๆนะ โต๊ะจีนพันแปด เชื่อป่ะ จับไม่ลงเลยกูอะ สักอย่างเลย พี่มนต์มาลัยสวัสดีครับจับไม่ลงสักอย่างจริงๆ พันแปด นะเมื่อสี่สิบปีก่อนมีสี่สิบปีก่อน นะ นะอ้าวเพื่อนสวัสดีตอนรุ่นรุ่นเป็นงานบวชงานแต่ง เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วใช่ไหมข้าวผัด พันแปดข้าวผัดยังไม่รอดเลย ข้าวผัดยังไม่รอดเลยพันแปดอ่ะผมบอกเลย เอาอีกเจมินไปแลกเหรียญเลยเนี่ยมึงพร้อมแล้วเนี่ยเนี่ยมึงโดนแน่แปดหมื่นกูบอกเลยเจมิน มึงอย่าเล่นกับระบบกูบอกแล้ว นะ พี่โมนาโยนมาอีกหนึ่งกอง หนึ่งร้อยเหรียญ <laughs> เอาเว้ยอีเจมิน มึงแลกไว้พันเหรียญได้เลยมึงเชื่อกูเลย เออโทษทีว่าไม่มีพอดีพี่เดียวเพิ่งกลับมาว่ะ นะ ไอ้ที่น้องมันโทรมาแล้วไงไม่ได้รับไงพอดีไลฟ์อยู่ มันเข้ามาพอดี กราบขอบพระคุณนะจ๊ะครับขอบคุณอาจารย์โตกับพี่โมนานะนะครับ ขอบคุณมากกับใจส้มตอนนี้เขาให้ creator ทำใจส้มพี่เบิร์ดบอกกูไม่อยากน้อยหน้าเอาไปอีกร้อยเหรียญ ช่วงนี้เป็นช่วงการเกทับกันระหว่างอาจารย์โตพี่โมนาแล้วก็พี่เบิร์ดนะครับหนึ่งร้อยเหรียญก็มาอีกหนึ่งกล่องนะ <coughs> เจมิน กูว่าห้าร้อยไม่พอละมึงเชื่อกูเหอะนะห้าร้อยไม่พอละ เพราะตอนนี้คือแบบรุนแรงมากนะแวะมาส่งใจจ้า ไปตามเพื่อนมาเร็วจ้าไปตามเพื่อนมาค่ะมหรสพนี้วันนี้มีแจกเหรียญ นะพี่โอสวัสดีค่ะพี่เจี๊ยบนภัสสวัสดีจ้า หกค่ะขอบพระคุณมากหกเหรียญเลยเหรอ หกเหรียญเลยเหรอวะ จริงเหรอวะ หกเหรียญเลยเหรอ กล่องเปล่าจ้า หกเหมือนกัน ร้อยสี่สิบเก้าใจพี่เกียงเดชขอบพระคุณมากจ้านะขอบพระคุณมาก นะก็อย่างที่บอกนะเป็นที่รู้กันนะส่งใจให้แล้วนะจ๊ะขอบพระคุณมากจากพี่ชมพูจ๋าไม่เคยได้เลยอย่าเพิ่งท้อจ้าเหลืออีกสองหีบค่ะ อย่าเพิ่งท้อนะอย่าเพิ่งท้อ ยังไม่เคยได้ไม่เป็นไร นะเดี๋ยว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 วันนี้ได้แน่นะ กล่องว่างจ้า สองวันละไม่ได้เลยใจเย็นๆจ้า นะอย่าเพิ่งหัวร้อนกันนะคะทุกคน อย่าเพิ่งหัวร้อนกันค่ะนะคะใจเย็นค่ะใจเย็นนะใจเย็นค่ะเบาๆได้เบาค่ะส่งใจส้มให้แล้วนะคะพี่หนูดีขอบพระคุณมากค่ะ นะ สู้ๆเหลืออีกสิบแปดวิ อะไรวะเนี่ย อาจารย์เมียคนตื่นเที่ยง <laughs> บ้าบอ ตั้งชื่อยุทธ น่ารักอ่ะอาจารย์เมียคนตื่นเที่ยงไอ้เหี้ยใครเป็นผัวซวยชิบหายนะ นิ้วจะล็อก ใครเป็นผัวเธอเนี่ยถ้าจะซวยอ่ะชิบหายเมียตื่นเที่ยง ไม่ต้องทำมาหาแดกอะไรกันเลย ตื่นมาก็แดกเลยพอแดกเสร็จยังแป๊บเดียวแม่งเย็นละนอนอีกแล้ว นะ เออว่ะสร้างสรรค์ว่ะ ผัวตั้งให้ <coughs> ช่วยด้วย โอ้ย ผัวตั้งให้ เน็ตแรงโทรศัพท์ต้องดีด้วยนะคะเหรียญมากอ๋อ ผัวตั้งให้ นะบอกผัวเลยชนะเลิศ ชนะเลิศอันนี้กูผ่านกูให้ผ่าน พี่ธีรพงศ์สวัสดีครับนะ ไม่จริง ไม่ได้ไม่ไม่ได้ตุ๋ย ตื่นเก้าโมง แต่ปัดเป็นเที่ยงอ๋อเอาเก็บกองเก็บกองเก็บกอง อันนี้กล่องพี่โมนา นะว่างเปล่าจ้าว่างเปล่าจ้า กดแล้วจ้าเมื่อกี้นี้กดไวมากกดไวมากว่างเปล่าจ้า สอนโยนให้หน่อยเดี๋ยวจะโยนเหรียญทำไม่เป็น ก็โยนทำยังไงอ่ะโยนไม่เป็นเหมือนกันน่ะ ว่างเปล่าจ้าไม่มีอีกแล้วว่างเปล่าจ้าแห้วจ้า มีแต่คนแห้วแล้วคนได้อยู่ไหนวะเนี่ยไม่เห็นมีใครได้เลยเหรอจริงเหรอ เอาเอามามาอีกกล่องแล้วมาอีกกล่องละเจ็ดหมื่นแปดแล้วอีเจเมน ยันหนี อีเจเมนยันหนีได้หกจ้าไม่ได้เลยจ้า กดกล่องนี้เลยค่ะกดเลยค่ะเจ็ดค่ะพี่เชอแตมพี่เชอแตม มึงเจ็ดเลยเหรอเนี่ยฮะ นี่มันนี่มึงไม่ใช่ธรรมดานี่มันมืออาชีพมากเลยนะเนี่ย นะอีเจ มึงเป็นหน่วยซิลนี่หว่า มึงเก่งขนาดเนี้ย ไม่ธรรมดาพี่อามี่ได้ห้าค่ะนะได้หนึ่งค่ะเก่งเนาะได้หนึ่งเจ็ดอะนะ แปดหมื่นนะจ้าแปดสิบเคจ้า สารภาพบาปมาจ้าเจมินสารภาพบาปมาจ้า มาแล้วจ้ะเจมินห้าร้อยเหรียญ ขอบคุณเจมินขอบคุณพี่โมนาขอบคุณพี่โตพลังบวกขอบคุณพี่เบิร์ต เอาละมึงอยู่กันสามร้อยกว่าคนห้าร้อยเหรียญกูว่าต้องมีคนต้องมีคนทะลุสิบสองเหรียญนะใครดูอะนะ ขอบคุณนะครับเจมินค่ะนะ เธอเป็นผู้หญิงที่ อ่าเกิดมา รูปลักษณ์ภาพลักษณ์ทุกอย่างดีหมดเธอเป็นคนที่คุณูปการกับประเทศเรา นะเธอเป็นวีรสตรีในใจของทุกๆคน นะ เนี่ยพอมันส่งกล่องมาแล้วก็อวยหน่อย นะเดี๋ยวพอเรากดเราไม่ได้เราก็ด่าเป็นเรื่องปกติ ได้เหรียญจะส่งให้พี่เดียนะจ๊ะขอบพระคุณมาก ศรีสะเกษฝนตกหนักเลยค่ะขอบคุณสายเปย์ค่ะ ขอบคุณสายเปย์ เออกูเรื่องพี่หนุ่มคืออะไรเรื่องพี่หนุ่มคือไม่มีอะไรครับสุดท้ายคือคนที่ไปเอาใบจองรถชื่อพี่หนุ่มเนี่ยเขาเป็นคนที่ทำงาน เขาเรียกว่าเป็นไอเนี่ยครับเป็น consult ซึ่งกันและกัน นะในการทำงานเรื่องเกี่ยวกับการขายโฆษณาครับอายุห้าสิบไม่ได้สามสิบสามนะ นะไอ้บางแจ็คมันมั่ว ขอบคุณจ้าเหลืออีกประมาณ นาทีกว่าๆนะห้าร้อยเหรียญนะ ดูบ้าน สวยไหมพี่เดียดูบ้านคืออะไรอ่ะอ๋อบ้านเหรอพาเขาไปพาเขาไปดูบ้านพี่เชอรี่สวยสิแปดสิบล้านแบงค์สวัสดีจ้า ใครเก็บได้ฝากกดใจส้มให้ด้วยนะคะนี่เห็นไหม เห็นไหม เธอคนนี้ นะ เธอยังเป็นผู้หญิงที่น่ารักในตลอดเวลาในสายตาฉันเจมิน นะ วันนี้น่าจะร้อยเคเมื่อวานร้อยยี่สิบเคพี่ต่ายเมื่อวานเนี่ย จะโยนเหรียญให้สักพันเหรียญเล่นกันสนุกทำไม่เป็น พันเหรียญเลยเหรอ ฉันก็ทำไม่เป็นน่ะ นะ ฉันก็ทำไม่เป็นเหมือนกัน นะ ทำให้เป็นจริงๆไม่ได้โกหก <laughs> ทำให้เป็นเหมือนกันนะ นะสุดท้ายเคลียร์นะเรื่องพี่หนุ่มเคลียร์แล้วนะ เดียต้องถือโทรศัพท์ไปข้างหนึ่งอ่ะพอชาร์จแบตไปด้วย กดไปได้กล่องเปล่าเอานิ้วจิ้มจมูกพี่เดียเล่นดีกว่า <laughs> อ่ะ เอาเลยมึงอืมอืมมึงระบายให้เต็มที่เลยอ่ะอืมอ่ะจิ้มไปเลย มึงจะใช้นิ้วจิ้มหรือมึงจะใช้เท้าจิ้มก็ได้อ่ะอืมเอาไป